แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์ความคิดความเห็นมาว่าผมไม่อยากได้เลยเงินบำนาญนะครับอยากให้เปลี่ยนเป็นบำเหน็จจ่ายเงินสดครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคิดเห็นคิดต่างไม่เป็นไรนะครับไม่เหมือนกันไม่เป็นไรคนเราเหมือนกันก็คงแปลกนะครับเพราะนั้นไม่เหมือนไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละประเด็นอ่าคนนี้แชร์กันเข้ามาในคลิปวิดีโอที่บอกว่าได้บำนาญน้อยเนาะได้บำนาญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทไม่ยุติธรรมคนนี้ก็เลยแชร์บอกว่าบอกตรงๆผมไม่อยากได้เลยเงินบำนาญอยากให้รัฐบาลเปลี่ยนเป็นบำเหน็จจ่ายเงินสดครับอ่าหลายท่านอยู่หัวอกเดียวกันเลยนะเพราะว่าเอ่อได้บำนาญน้อยมันก็รู้สึกเฟลอย่างน้อยเปลี่ยนเป็นบำเหน็จนะครับบำเหน็จได้มา สองแสน มันก็ยังดีเอาไปต่อยอดเอาไปอะไรได้นะครับ ได้บำนาญน้อยพันกว่าบาทกว่าจะสะสมให้มันครบโอ้โหไม่พอกินนะครับเดือนหนึ่งไม่พอกินเนี่ยผมเห็นใจเลยนะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยสามขอเนี่ยน่าจะคลอดได้แล้วนะครับเพราะ สามขอเนี่ยมันเป็น รายละเอียดที่ทางประกันสังคมแจกแจงมาแล้วก็ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับผู้ประกันตนสามขอคืออะไรนะครับหนึ่งคือขอเลือก ขอเลือกได้ว่าจะเอาเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับคือ ไม่ว่าคุณจะส่งนะครับมา กี่ปีกี่เดือนนะครับคุณส่งมากี่งวดคุณสามารถเลือกได้ว่าจะขอเป็นบำเหน็จบำนาญในกรณีที่มันผ่านส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วนะนะครับส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วนะเพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับมันถูกบังคับ ว่าส่งมาเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้เป็นบำนาญเท่านั้น นะครับมันเลือกเป็นบำเหน็จไม่ได้ส่งมาไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้บำเหน็จนะครับอ่านั้นเข้าใจได้ได้บำเหน็จเงินก้อนไป นะครับแต่ส่งเกินมันควรจะมีช้อยว่าเลือกได้ ด้วยนะครับเลือกเป็นบำเหน็จก็ได้ด้วยบำนาญก็ได้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนอยากได้ บำนาญทุกบางคนนะครับเงินมันไม่พอเอาคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเอาจากตัวอย่างจากของจริงเลยนะครับบางคนเนี่ยพออายุห้าสิบห้าแล้วนะครับ เขาผ่านช่วงเวลาวัยหนุ่มวัยทำงานมานานนะครับอายุห้าสิบห้าปุ๊บ หนี้สินหมดก็จริงแต่เงินเก็บไม่เหลือนะครับบางคนไม่มีเงินเก็บเลยนะไม่มีอะไรรองรังเลยเช่าบ้านเขาอยู่ไอ้นู่นไอ้นี่แล้ว ถ้าเกษียณอายุ นะครับโดยที่ไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำไม่มีรายได้เข้ามามีเพียงแค่ เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับอ่ะติ้งต่างว่าได้สัก ห้าพัน ต่อเดือนถามว่า ใน ห้าพัน นั้นนะครับกับการใช้ ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับมันพอไหมคือบางทีมันก็ไม่พอ นะครับมันไม่เพียงพอในการ ใช้จ่ายจริงๆทำให้ เขาอยากเลือกเป็นบำเหน็จนะครับบำเหน็จเงินก้อนเพื่อ ที่จะ เอาเงินก้อน นะครับไปแบ่ง เปิดธุรกิจเล็กๆเปิดซื้อมาขายไปเอาไปเป็นทุนนะครับในการตั้งต้นชีวิตใหม่หลังเกษียณเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเกษียณแล้วไม่ทำงานได้ นะครับบางคน ต่อให้ถูกเลิกจ้างนะครับก็จำเป็นจะต้องหางานอื่นทำเพื่อประคับประคองชีวิตนะครับหลังเกษียณไปอันนั้นคือเรื่องที่ นะครับหลายท่านเป็นแล้วก็เศรษฐกิจ แบบนี้นะครับ ออยู่ลำบากนะข้าวของอะไรก็แพงไปหมดนะครับก็เข้าใจได้เพราะนั้นบางคนจึงมีความคิดที่ว่าอยากได้เป็นบำเหน็จนะเปลี่ยนเป็นบำเหน็จเถอะนะครับอย่าอย่าเอาเลยบำนาญอะไรแบบนี้แต่ผมมองว่าบำนาญก็ยังจำเป็นอยู่ในบางคนอยากเลือกบำนาญบางคนมีเงินเก็บเซ็ตเงินเก็บเอาไว้แล้วเตรียมเงินเอาไว้แล้วมีบำนาญช่วยเสริมให้ไม่ต้องจ่ายเองมากนะครับแล้วก็อยู่ได้สบายอะไรแบบนี้บางคนเขาเตรียมวางแผนมาแบบนี้ซึ่งก็มีให้เขาเลือกดีกว่าก่อนจากกันนะครับ Around-Reviewขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จเมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับป๊าบนะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ